สวัสดีครับพบกับผมเอกเลเจนด์
สวัสดีค่ะส้มโอเลเจนด์ค่ะ
พบกับพวกเราในรายการ The Legend ทางช่อง
The Legend Channel ค่ะ
The Legend Channel ครับ
วันนี้ค่ะเราสองคนจะมาเชิญชวนให้คุณผู้ชมทุกท่าน ช่วยรอติดตามชมในคลิปแรกของเราค่ะ ใน EP แรกทางทีมงานของเราค่ะ จะไปสำรวจพื้นที่ที่เป็นสำนักสงฆ์ร้างของอาจารย์ส่วนค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งตั้งอยู่ที่
ตำบลท่าถ่านอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ซึ่งในตามตำนานนะคะ สถานที่แห่งนี้ เล่าขานกันว่ามีความน่ากลัวมากหลอน แล้วก็มีความเฮี้ยนค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งที่นี่นะคะพี่เอกมีหุ่นรูปปั้นกว่า 300 กว่าตัวค่ะ ที่อาจารย์ส่วนท่านเป็นคนตั้งใจมุ่งมั่นปั้นขึ้นมาค่ะ
ครับผม
ทางรายการของเราอะค่ะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งรายการที่จะไปสำรวจแล้วก็ไปพิสูจน์ตำนานเนี้ยค่ะ ที่เล่าขานกันมาว่ามีความหลอนจริง ๆ ฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ช่วยรอติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ เราสองคนพี่เอกแล้วก็ส้มโอ แล้วก็ทางทีมงาน The Legend ของเราค่ะ
ครับผม
ในรายการ
The Legend ทางช่อง The Legend Channel ครับ
The Legend Channel ค่ะ ขอบคุณนะคัะ
ขอบคุณคร บ